ต้นหลิวใบหยกของเล่นมาแล้ว
ว้าว
แกะดูซิมันคืออะไร
ลองแกะดูสิ
โอ้คืออะไรนะ
ได้แล้วอ้าวเปิดดูกันข้างในมีอะไรบ้าง
อืม
ค่อยๆมานะ
มีปากมาให้สองอัน
ก็อันนี้คำเตือน ก็เป็นการ์ด
เป็นแมลง
มีสายให้ด้วย สองอัน มีอะไรอีก
ก็การ์ดหลุด
แล้วก็ที่เป่า
มีแค่นี้ มีแค่นี้
แค่นี้แหละ
ใส่ไว้ในนี้
เดี๋ยว
ปิดไว้ก่อน
ไหนลองเล่นสิ
ลองเล่นดู
เอา
แกะไพ่ออกมา
นี่คืออะไร
การ์ด เหมือนการ์ดเลย
มันก็เป็นการ์ด
เราต้องต่ออันนี้ด้วยนะ
อันนี้เก็บไว้ก่อนเราต้องต่อท้ายก่อนนะ
ที่เป่ามีสองอันเอง เล่นได้สองคนพอดี
ต่อยังไงนี่ มัด มัดอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ะมัดให้เสร็จแล้วไหนลองดูซิการ์ดตัวอย่างกระดาษนู่นต้นหลิวใบหยก
นี่
คู่มือ ซิ
นี่
อ๋อต้องให้พับ
แล้วก็ต้องพับให้มันการ์ดมันตั้งตั้ง
พับการ์ด อืม แบบนี้ นี่เอง
ไหนเราต้องพับการ์ดอย่างนี้
ไหนลองซิ
อันนี้ไว้ด้านหลัง อันนี้
อ๋อมันก็จะได้
ข้างหลัง
ง่ายแบบนี้เอง โอเคตั้งพับให้หมดเลยจะได้เป่าเล่นกัน
อันนี้พับไม่ได้ นี่แบบมันไม่ใช่พับ
ไม่ได้
บางอัน
มันน่าจะ
บางอันก็พับไม่ได้
น่าจะเป็นตั๋ว
ไว้หยิบไป
หยิบแล้วเราก็เป่าเลขของเราหรือเปล่า
น่าจะใช่
เป็นไพ่ของเรา อ๋อ อ๋อตามตัวอย่างเอาที่เสียบที่เป่าเสียบใส่เข้าไปในปากสีเขียวไหนตรงนี้ ดูสิครับต้น
เดี๋ยวเข้าไปในรูนี้
อ๋อ ปึ๊บ
ได้แล้ว
แล้วก็ยังไงต่อไหนลอง
ก็สวมใส่หัว
ทำให้เพื่อนๆดู
โอ้ย ใส่ไหม โอ้ย
อ่าเดี๋ยวเขาเสียบ ของใบหยกล่ะ ทะลุ แล้วก็โอ้ my god สุดยอดเลยของหยก <laughs> ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
อ๋อ โอเค
แบบนี้
เดี๋ยวเรามาเล่นกัน โอเคตั้ง
พร้อมแล้ว
ต้นหลิว
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะจับไพ่อันนี้ขึ้นมาเลขอะไรก็เป่าเลขอันนั้นกันเลยนะ
โอเค
อ่า ใบแรก ปึ๊บสิบ เร็วเร็วเร็ว
ได้
เอ้ยที่หลิวได้อ่าใบที่สองล้มไปแล้วช่างมันเริ่ม เลข เก้า โอ้โหพี่หลิวได้สองเก่งมากใบที่สามพี่ยกเอาสู้ๆเลขห้า
เย้
โอ้ ไอ้ไม่ล้มไอ้ เอล่วงล้มไปแล้วเกือบไปละหนึ่ง
โอ้
ต่อไปสาม
ได้
พี่หลิวแล้ว ต่อไปเลขแปดใครเอ่ยโอ้โหพี่หลิวมันจะเป็นพี่หลิวเลยนะ
อืม
อันต่อไปนะเลขหนึ่ง โอ้โห พี่หลิวอีกแล้วเหรอ อะไรใบหยกสู้ๆอ่ะเลขหก
เอ้ยเอ้ยลงไปแล้ว
อ้าวเลขหกล้มไปแล้วเหรอโอ้แสดงว่า แจ็คพอตคู่แล้วจะไปเลขสี่
โอ้ยเลยเจ็บร้อนด้วย
<laughs> อ่าเลขเจ็ดตั้งขึ้นมาได้โอเคอ่ะ เดี๋ยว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 ใบนี้ เลขสอง ยังเลยยังไม่ล้มเลย เอ้ยพี่หยก ใบสุดท้ายนะครับเลขเจ็ด <laughs> โอ้ไหนดูซิผลปรากฏ เหมือนจะพี่หลิวเหมือนจะพี่หลิวจะนำ เสร็จแล้วอันนี้สนุกมากเลยแค่นี้ก่อน